สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ขอเสนอตอนน้องเมีย หนูเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนบ้านนอกครับ เมื่อไม่นานมานี้เมื่อปีพ.ศ. 2561 หนูได้ไปอยู่กับพี่สาวที่ต่างจังหวัด ซึ่งมันเป็นในเมืองที่พี่สาวทำงานอยู่ ที่หนูนั้นจำเป็นต้องไปอยู่ เพราะพ่อกับแม่หนูนั้น กำลังจะย้ายงานไปที่ภาคใต้ทำให้หนูนั้น ไม่สามารถที่จะไปกับแม่ได้ ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ที่หนูไปอยู่กับ พี่สาวที่ ในเมืองแห่งหนึ่ง ที่ชลบุรี ปกติหนูจะเป็นคนกาญจนบุรี และพี่สาวทำงานอยู่ที่ชลบุรีทำให้หนูนั้นต้องไปอยู่กับพี่สาว และ พี่สาวนั้นได้แต่งงานไปแล้ว แต่ยังไม่มีลูกนะคะ ค่ะ พี่เขยของเรานั้นเป็นคนหน้าตาดี แต่หนูไม่รู้หรอกว่านิสัยของเขาเป็นยังไง เพราะหนูนั้นไม่เคยได้อยู่กับเขา และครั้งแรกที่หนูนั้นได้มาอยู่กับพี่เขาตรงนี้ และเรื่องของหนูนั้น กับพี่เขย มันเป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่า หลายคนอาจจะชอบ กับพี่เขยสิ่งที่หนูทำกับพี่เขย และสิ่งที่พี่เขยทำกับหนูนั้น บอกได้เลยว่าหลายคนนั้นอาจจะไม่ชอบก็ได้ ครับ ครั้งแรกเดือนแรกที่หนูไปอยู่กับพี่สาวนั้น ผมรู้สึกได้เลยว่าพี่เขยนะไม่ค่อยโอเคกับ การมาของหนูที่มาอยู่กับพี่สาวตรงนี้ แต่หนูก็จำเป็น ถ้าช่วงปิดเทอมหนูก็จะมาอยู่ เพราะตากับยายให้มาอยู่กับพี่สาวตรงนี้ ถ้าโรงเรียนเปิดหนูก็จะกลับไปอยู่ที่ ตากับยายเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือค่ะ หนูอายุ 16 ปี หนูชื่อแนนนะคะ หนูลืมรายงานตัว วันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ หนูอยู่คนเดียวแล้วพี่เขยก็กลับมาก่อนพี่สาว ปกติพี่สาวกับพี่เขยจะออกงานเวลาเดียวกัน และเข้างานเวลาเดียวกัน ทำให้หนูนั้น รู้สึกหวั่นไหวยังไงไม่รู้เมื่อได้เจอพี่เขย แล้ววันนั้นพี่เขยกลับมา พี่เขยไม่พูดอะไรเลย เข้ามาปึ๊บก็อาบน้ำอาบผ้าแล้วก็ไปหลับที่ห้องนอน หนูก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่คุยกับหนูเลย แต่ก่อนหน้านั้นพี่เขยก็ไม่ค่อยคุยกับหนูนะ เพราะว่าพี่เขยเป็นคนพูดน้อย และ วันนั้นหนูก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคมากนะ ตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น และ ตอนเย็นๆมาพี่สาวหนูก็กลับมา เป็นช่วงเวลา2 ทุ่มได้ ถ้าให้หนูกับ พี่สาว ได้มาคุยกันสักพักว่าพี่เขยเป็นอะไรไม่รู้ไม่คุยกับหนูเลย ส่วนพี่สาวก็บอกว่าพี่เขยอาจจะไม่สบายนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุยกับใครมากนะ หนูก็คิดว่าคนจะเป็นแบบนั้นแหละ และ อยู่ไปเรื่อยๆประมาณ1 เดือนกว่าๆหนูก็รู้สึกได้ว่าพี่เขยนั้นไม่คุยกับหนูเพราะ ไม่อยากให้หนูอยู่ตรงนี้นั่นเอง เพราะว่าพี่เขยเป็นคนที่ใจแคบมาก และ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่หนูนั้น กลับมาดึกเพราะหนูไป กับพี่สาวและหนูกลับมากับพี่สาวประมาณ3 ทุ่ม วันนั้นหนูกลับมาโดยที่ ไม่ได้ บอกพี่สาวหนูก็กลับมาก่อน ส่วนพี่สาวนั้นยังทำงานอยู่ และหนูไปเที่ยวที่ทำงานของพี่สาวทำให้หนูนั้นกลับมา คืนนั้นหนูไม่ได้กินข้าวเลยพี่เขย ทำกับข้าวเองและกินคนเดียวหมด ที่จริงนั้นไม่หมดหรอกแต่พี่เขยไปเททิ้งเพื่อที่จะไม่ให้หนูกิน แต่หนูก็ไม่รู้นี่ว่า พี่เขยนั้นทำกับข้าวแล้วกินคนเดียวหมด หนูก็รู้สึกว่าพี่เขยทำแบบนี้มันเกินไป หรือว่าพี่เขยอาจจะ ทำแล้วไม่อร่อยก็ทิ้ง ทีแรกหนูใจกว้างขนาดต้องคิดแบบนี้เลย และ ทุกวัน ที่พี่เขยทำกับข้าวนั้นไม่เคยทำเผื่อหนูเลย เวลาหนูทำกับข้าวพี่เขยก็ไม่เคยกิน พี่เขยจะบอกว่า ไปกินข้างนอก จน ช่วงเวลาใกล้จะเปิดเทอมเหลืออีก2 อาทิตย์ หนูก็คุยกับพี่สาวว่าหนูจะกลับแล้วนะ ถ้าอยู่ที่นี่หนูกลัวว่าพี่เขยกับพี่สาวอาจจะ ทะเลาะกันได้เพราะหนู ส่วนพี่สาวพอจะรู้แหละว่าพี่เขยเป็นคนยังไง แต่วันนั้นหนูก็รู้ได้เลยว่าพี่เขยนั้น ไม่ได้ เป็นคนดีอย่างที่หนูคิด แล้วช่วงนั้น เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ มีอยู่วันหนึ่งที่หนู กลับมาที่หนูนั้นตื่นมาไม่ได้กินข้าวเพราะพี่เขย อยู่ไปทีหลังก่อนพี่สาวปกติพี่สาวจะเป็นคนทำ และพี่เขยก็ห่อกับข้าวก็ห่อข้าวไปหมด หนูนั้นต้องอดข้าวอยู่ในห้องเพื่อที่จะไป และต้องออกไปกินข้างนอกบ่อยๆส่วน พี่สาวก็ไม่รู้หรอกว่าหนูกับพี่เขยนั้นอยู่ยากกันยังไง หนูก็อยู่ยากทุกวันทุกวันเลย และมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่สาวกับพี่เขยทะเลาะกันเพราะหนู แต่พี่เขยไม่บอกไม่ได้เอ่ยว่าเป็นเพราะหนูหรอก แต่หนูก็พอจะเดาออกว่าทะเลาะกันเพราะหนูแน่นอน และไม่นานนะ เวลาผ่านไป1อาทิตย์ก่อนที่หนูจะกลับ พี่เขยก็ได้เกิดอุบัติเหตุ โดยที่ไม่คาดคิด โดยพี่เขยนั้น ขาต้องผ่าตัดหลายครั้งเพื่อที่จะรักษาขาไว้ และทุกครั้งที่พี่สาวออกไปทำงานหนูเป็นคนทำกับข้าวให้เขากิน และเป็นคนดูแลเขาแทนพี่สาว โดยที่หนูนั้นไม่ได้คิดรังเกียจเขาเลย เวลาพี่เขยหิวข้าวหนูก็ทำกับข้าวให้กิน เวลาตอนเย็นพี่สาวไม่กลับมาหนูก็ทำกับข้าวให้พี่เขยกิน หาน้ำหาผ้า ครับ และหนูก็รู้สึกว่าทำไมหนูไม่เอาคืนวะ ตอนที่พี่เขยยังอยู่ดีพี่เขยยังทำกับข้าวเสร็จก็ยังเททิ้งเลย ไม่ก็ไปให้คนอื่นกินแล้วก็ไม่เคยให้หนูกินเลย หนูก็คิดในทีแรกๆหนูก็คิดแบบนี้แหละ แต่หนูคิดว่ามันคงไม่ใช่หรอก ถ้าเราทำแบบนี้เราก็เหมือนกับเขา เราก็ทำสิ่งที่เราไม่ชอบสิ แต่หนูก็พยายามที่จะทำความดีเพื่อที่จะชนะพี่เขยให้ได้ และหนูก็พยายามที่จะตอนแรกๆพี่เขยก็ไม่กินหรอก ที่หนูทำกับข้าวเอาไว้ เพราะพี่เขยอาจจะละอายใจมั้ง และการผ่าตัดครั้งสุดท้ายก็ไปด้วยดีละ หมอบอกว่าอีก3เดือนจะหาย รู้สึกว่าตอนนั้นพี่เขยรู้สึกจะดีใจนะ แต่ตอนนั้นพี่เขยก็ยังไม่กินข้าวหนูหรอก แต่หนูก็ทำเผื่อไว้ทุกวัน แต่บางครั้งพี่เขยก็กินเพราะจำเป็นไม่กินก็หิว และหนูก็พยายามทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และพี่เขยก็เลยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นพี่เขยเริ่มที่จะหายจากขาเจ็บแล้ว พี่เขยก็เลยถามหนูว่าทำไมไม่คิดจะรังเกียจพี่บ้างหรอ ตอนที่พี่อยู่ดีอ่ะพี่ก็ทำกับหนูไว้เยอะ ทำไมหรอ ทำไมไม่แก้แค้นล่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนี่ หนูก็เลยบอกไปว่าถ้าหนูแก้แค้นหนูก็ทำสิ่งที่หนูไม่ชอบสิคะพี่เขย หนูอ่ะไม่รังเกียจพี่เขยหรอก หนูเข้าใจความรู้สึกของแต่ละคน ว่ามันเป็นยังไงและความคิดของคนนะมันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน หนูพูดไปแบบนั้นทำให้พี่เขยรู้สึกน้ำตาคลอแล้วก็ บอกว่าที่ผ่านมาพี่เขยก็ ทำตัวไม่ดีเอง ทำอะไรไม่คิด ทำกับข้าวไว้ พอพี่สาวไม่กลับมากินพี่ก็เททิ้งเพื่อที่จะไม่ให้หนูกิน แต่หนูก็รู้นี่ว่าพี่เคยทำแบบนี้ทำไมตอนนี้หนูไม่เอาคืน พอพี่เขยพูดไปแบบนั้นหนูก็ไม่ได้พูดอะไรนะ หนูก็ทำอย่างนี้จนหนูกลับบ้าน และตอนนั้น ก็ยังไม่รู้หรอกว่าพี่เขยนั้นคิดยังไง กับสิ่งที่หนูทำแต่หนูโอเคกับสิ่งที่หนูทำ เพราะหนูไม่ได้หวังอะไรมากจาก สิ่งที่หนูทำหรอก ครับตอนที่1ก็จบไปแล้วและอย่าลืมติดตามตอนที่2นะครับสวัสดีครับ